ข่มุกครบเลยนะ ไข่มุกหน้าร้าน ค่ะเล็กกลางใหญ่ดีครับ ใหญ่สามสิบเหมือนเดิม เพิ่มไข่มุกเพิ่มวิปไหมคะ เพิ่มทั้งคู่เลยนะคะ ไม่เอาไข่มุกเอาแต่วิป
จำไม่ได้โอ้โห จำเฟรมไม่ได้
จำเพียงไปได้เพิ่มแต่วิปครีมนะคะ
เอาโค้กห้าบาทใส่ไข่มุก
โค้กห้าบาทใส่ไข่มุก
ครับ
ทำไมล่ะเธอ
ที่แรก โอ้ยมะนาวอ่ะไม่ใช่ ใช่จริงเหรอ มะนาวไม่ชอบมะนาว มาอย่างนี้เลย อุ้ยมี อุ้ยกระเซ็นเลยกินได้ไหมอ่ะ
วิปเพิ่มสิบบาทจ้า
ครับสักครู่นะลูกนะ อ่ะของใครมั่งลูก
ขอบคุณนะคะพี่
ห้าบาท
ตังค์หล่นนะพี่ตังค์แป๊บ ครับเหมือน ของผมข้างหน้ารอสักครู่นะคะ
ไปสิบบาทนะ
พี่อ้ำรับน้องข้างหน้าเลยนะ
ครบหมดเลย แป๊บนึงลูกนะต่อคิวพี่เขาหน่อยนะลูกนะ
พี่ครับ
แท็กซี่สิบบาทนะ ครับผมทอนสิบบาท ขอบคุณค่ะ
ต่อคิวเดียวลูกคิวเดียว ใจเย็นลูก อ่ะพี่รับตังค์ก่อนมาครับได้แน่ได้แน่ อ่ะองุ่นสไปลูก
ทั้งหมดแปดสิบห้าบาทนะคะสองแก้วแก้วนี้สี่สิบแก้วนี้สี่ห้านะ ถ้าเกิดผิดทวงพี่ได้เลยนะคะ อ่ะพี่ดึงขอดึงนะ พี่ถอดให้ก่อนดีกว่าผู้ชายข้างหลัง เจ้าคุณโค้กสิบบาทแน่เลย
ต้อง
ของหนูขอน้ำแข็ง
โกโก้นะคะ น้ำแข็งเยอะๆได้เลย
ไม่ต้องทำให้เขาค่ะ
เออกูจ่ายตังค์แล้ว
เอาให้หนูแทน
มึงไม่กิน
ขอวิปครีมหน่อย
หนูกินแต่ไข่มุกหนูก็เอาไข่เย็นออก
เปลืองตังค์มากเลยอ่ะ
สิบ เจ้าคุณ
โอ้ยเขาไม่
โค้กใช่ไหมเหมือนเดิมอะ
ไม่นั่ง นี่หรอก
สปายอาจ้าจ้าจ้าสไปายสิบบาทนะจ๊ะ
ไม่ต้องทำให้มันค่ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำอย่างเดียวเลยกระโดด
ไม่ต้องแดก วายสมมา
จบ ง่ายๆได้ใจความ
มึงกะลีคุณเลยนะ